ตอนนี้คุณครูมนมีคำถาม2คำถามมาถามเด็กๆนะคะ คำถามที่1ในตอนกลางวันเด็กๆเห็นอะไร ให้แสงสว่างอยู่บนท้องฟ้าคะ เด็กๆคนเก่งของคุณครูช่วยตอบคุณครูหน่อยนะคะ ใช่แล้วค่ะ พระอาทิตย์นั่นเอง คำถามที่2ในเวลากลางคืน ตอนที่ท้องฟ้ามืดสนิท เด็กๆเห็นแสงสว่างของอะไรคะ ตอบถูกไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ พระจันทร์นั่นเอง ถึงตอนนี้คุณครูมนอยากรู้แล้วสิคะว่า ในตอนกลางวันและตอนกลางคืน พวกเราทำกิจวัตรประจำวันอะไรกันบ้างเอ่ย เดี๋ยวไปเรียนรู้พร้อมๆกับคุณครูนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ต่อไปที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะ นั่นก็คือกิจวัตรประจำวันในเวลากลางวันค่ะ ตั้งแต่เช้าพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เด็กๆทำอะไรกันบ้าง เริ่มตั้งแต่การตื่นนอน แล้วก็ ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำนะคะ ให้สะอาดเลย หลังจากนั้นก็แต่งตัวนะคะให้เรียบร้อย ใครแต่งตัวเองได้บ้างนะ ใครแต่งตัวเองได้นี่คือเก่งมากๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาทานอาหารเช้าค่ะ อาหารเช้านะคะเป็นมื้อที่สำคัญสำหรับเด็กๆนะคะ เด็กๆจะได้มีกำลังและก็มีพลังในการที่จะเรียนหรือทำกิจกรรมต่างๆค่ะ และเราก็มาโรงเรียนกันค่ะ การมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆในช่วงโควิดนี้นะคะ ก็ต้องไม่ลืมที่จะตรวจวัดไข้ใช้เจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างด้วยนะคะเด็กๆ กิจกรรมต่อไปนะคะ ก็คือการเรียนหนังสือแล้วก็ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆค่ะเด็กๆ และเมื่อเราทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆนะคะ เราก็เตรียมตัวกลับบ้านได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะไปดู กิจวัตรประจำวันในเวลากลางคืนกันบ้างค่ะเด็กๆ เมื่อพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ความมืดเข้ามาก็จะเป็นเวลาที่เราจะต้องทำกิจกรรมแล้วล่ะค่ะ อย่างแรกเลยในช่วงโควิดนี้นะคะ เด็กๆกลับมาถึงบ้าน ให้อาบน้ำสระผมแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเป็นอันดับแรกจะดีที่สุดค่ะ เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ลองตรวจดูในกระเป๋าซิว่ามีการบ้านหรือเปล่านะคะ ถ้ามีการบ้านก็ให้รีบทำก่อนก่อนที่เด็กๆจะไปทำกิจกรรมอื่นๆค่ะ เมื่อเราทำการบ้านเสร็จแล้วเด็กๆอยากทำกิจกรรมอื่นๆ จะเล่นของเล่นจะดูการ์ตูนได้หมดเลยค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆก็อย่าลืมทานอาหารเย็นนะคะ เพราะว่าการที่เด็กๆเนี่ยในช่วงกลางวันเด็กๆไปเรียน เด็กๆทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยใช้พลังงานไปเยอะเหมือนกัน เด็กๆก็ต้องเติมพลังงานสารอาหารที่มีประโยชน์ให้กับร่างกายตัวเองด้วยนะคะ เด็กอาจจะพักท้องก่อนแล้วก็ทำกิจกรรมอื่นๆร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ เช่น ช่วยคุณพ่อล้างจาน ช่วยคุณแม่เก็บกวาดสิ่งต่างๆในบ้าน หรือนั่งดูทีวีร่วมกันอ่านหนังสือร่วมกัน หรือเล่นกับคุณพ่อคุณแม่และก็น้องๆก็ได้นะคะ และก่อนจะเข้านอนค่ะ เด็กๆต้องไม่ลืมแปรงฟันนะคะ แล้วก็นอนให้ไวนะคะ เพื่อเด็กๆตื่นเช้ามาจะได้สดชื่นค่ะ
ไปฟังเพลงกันก่อนนะคะเด็กๆ
เพลง กลางวันกลางคืน
ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอน สวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี